Don't you cry tonight. There's a heaven above you, baby. And don't you cry tonight. And please remember.
สวัสดีค่ะ เพชรเองนะคะ วันนี้เพชรก็มากับกีตาร์ Kramer นะคะ รุ่น Barita Reissue 1984 ค่ะ ซึ่งก็มาพร้อมกับ Pick Up ตัวนี้นะคะ เป็นของ P&K ที่ถูก modify มาแล้วอันนี้นะคะ ก็เป็น Signature ของเพชรเองค่ะสำหรับใครที่ชอบ Pick Up ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เล่นเหนียวติดนิ้วตามสไตล์ชาว Rock Metal อย่างเพชรนะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ